อืมก็ไม่นะครับจริงๆก็เป็นปกติอยู่แล้วว่าจริงๆสำหรับตัวผมเองผมว่าก็เหมือนนักแสดงท่านอื่นนั่นแหละครับผมผมก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นลูกรักอะไรผมว่าทางช่องก็เมตตาทุกๆคนอยู่แล้วตามงานที่ตัวเองถนัดครับ
เออเหมือนว่าถ้าเกิดเขาว่างละครเนี่ยเขาจะนึกถึงพี่ซีอันดับแรกก่อน
อืม
ต้น
ก็ไม่นะฮะจริงๆผมเองซะอีกที่ที่
อืม
ที่เลือกละครที่อยากที่จะเล่น
อืม
คือจริงๆแล้วผมว่าทางช่องท่านก็เมตตากับทุกๆคนอยู่แล้วอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ถ่อมตนไม่ได้อะไรผมพูดเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้ไม่ได้ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยผมจะเล่นละครปีละเรื่องสองเรื่องเท่านั้นเองไม่
อืม
เออ
เกินนี้เลยเพราะฉะนั้นก็มันถ้าถ้าถ้าในแง่มุมของความความเป็นลูกรักผมว่าก็ปกติมากเลย
ครับ
ครับ
ผู้ใหญ่มีโอกาสให้เลือกบทก่อนไหมคะพี่ซีแบบส่งมาให้ดูหลายๆเรื่องอะไร
ก็ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับคือท่านก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าผมผมสไตล์ไหนอะไรยังไงนะก็จะทราบอยู่แล้วครับก็เหมือนก็ก็รู้แล้วว่าผมทำงานแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
อืมสำหรับ
ตอนนี้คิวงานละครเราเจ็ดวันเต็มหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ก็เดี๋ยวจะปิดเดี๋ยวจะปิดกล้องเรื่องนึงแล้วก็ถ่ายเรื่องนี้ต่อ
อืม
มันไม่ได้มันไม่ได้ถ่ายเจ็ดวันอยู่แล้วครับเพราะว่าผมปกติผมจะเล่นละครทีละเรื่อง
สำหรับเราดีใจไหมครับที่แบบว่าหลายๆคนมองเห็นว่าเราแบบมีความสามารถและอาจเป็นลูกรักอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกเราอะไรอย่างเงี้ย
เออดีใจที่ช่องเห็นว่าเรามีความสามารถแล้ว
ใช่
คือจริงๆผมว่าก็เรื่องเดิมอะครับผมก็พูดว่าคือช่องช่องไม่ได้เห็นว่าผมมีความสามารถคนเดียวหรอกครับจริงๆก็มีความสามารถกันทุกๆคนนั่นแหละครับแล้วแต่ว่าว่าใครจะเหมาะกับ character แบบไหนหรือละครแบบไหนแล้วก็คิวแบบไหนเพราะฉะนั้นผมไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเอ๊ะช่องจะมองผมยังไงอะไรเงี้ยคือยังไงคือท่านก็เมตตาเอ่อนักแสดงช่องเจ็ดทุกคนอยู่แล้ว
ครับพอโตขึ้นเราเลือกบทมากขึ้นอย่างเงี้ยเราอยากจะแสดงบทอะไรที่มันท้าทายมากกว่าเดิมไหมครับหรือว่าก็จะเป็นบทแล้วแต่
คือคือจริงๆอ่ะผมก็เลือกบทอยู่แล้วครับโดยปกติ
อืม
ฉะนั้นผมไม่ได้คิดว่าผมอยากอยากเล่นแบบไหนคือจริงๆเนี่ยผมผมเป็นคนง่ายมากๆเลยคือบทมายังไงก็ได้ก็คือผมก็จะแฟร์ครับตัวโอเคบทมาแบบนี้ผมอ่านแล้วถ้าผมชอบผมก็โอเคอะไรเงี้ยครับ
มีบทไหนยังไม่ได้ลองไหมคะพี่ซีที่คิดคิดไว้
ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้คิดนะครับอาจจะเป็นตัวร้ายแต่ก็มีก็เล่นอย่างเรื่องนี้ก็มีเล่นร้ายด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ก็สลับกันไปหรือก็เนี่ยแหละครับเพราะว่าผมว่าละครก็คงไม่ได้พลิกอะไรไปไปมากกว่านี้
ครับ
ใช่
กับสัญญาล่ะครับว่าทางช่องยังเหลือเยอะไหมพี่
ก็ยังเหลืออยู่ครับยังเหลืออยู่
อืม
อืม
พี่คิดจะแบบผันตัวแบบไปเป็นแบบว่าผู้จัดเออ
เป็นเป็นผู้จัดอะไรเงี้ยครับ คือก็เป็นผมว่าเป็นเป็นความฝันของนักแสดงทุกคนอยู่แล้วนะครับที่อยากจะทำอยู่เบื้องหลังแต่จริงๆแล้วอย่างที่ทุกท่านทราบดีนะจริงๆผมก็ผมก็ทำเบื้องหลังอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ออกตัวแค่นั้นเอง
อ๋อ
ก็ก็ปกติฉะนั้นผมไม่ได้รู้สึกว่าผมจะต้องเป็นผู้จัดหรือเป็นต้องต้องเหมือนเทิร์นตัวเองไปเป็นผู้เป็นเบื้องหลังจ๋าขนาดนั้นผมก็ทำอยู่โดยปกติ
ครับ แบบ
ตามที่ตัวเองชอบ
ลองลองทีมงานเพื่อเสนอละครกับช่องสักเรื่องอย่าง
เออก็ก็มีคิดไว้บ้างครับแต่ผมมีความรู้สึกว่าก็อย่างนี้เราก็ happy ดีแล้ว
อืม
ครับ
ถ้าให้พี่ซีทำพี่ซีอยากได้แนวไหนบู๊เลยเหมือนเดิมปะหรือว่าแนว
เขามี
ก็ก็มันทางถนัดผมก็คงคงต้องเป็นแอคชั่นนะครับ
ไหน
เออ
ประมาณนั้น
เขามีถามไหมว่า อยากให้เราเป็นผู้จัด หรือแบบให้เราแบบเสนอเรื่องมา อย่างเงี้ย
ก็ก็มีบ้างนะครับก็มีบ้างแต่ว่าโดยปกติคืออย่างด้วยคิวงานผมเองธุรกิจส่วนตัวด้วยคือมันก็
มีไหม?
timing มันไม่ค่อยได้หรอกครับอะไรเงี้ยผมก็มีความรู้สึกว่าเรารับผิดชอบในส่วนตรงนี้ให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นทางรายการหรือว่าอะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยครับก็พอแล้ว
มี plan ไว้ไหมคะพี่แบบสักกี่ปีดี
ไม่นะฮะแต่แต่เมื่อก่อนเคยคิดนะว่าอีกสักประมาณสักสองปีสามปีแต่ผมว่ามันมันมันต้องปรับไปตามโอกาสด้วยครับเพราะตอนนี้เอ่ออุตสาหกรรมในวงการบันเทิงเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนตามแพลตฟอร์มต่างๆมีออนไลน์ด้วยมีเป็นดิจิตอลด้วยมีฟรีทีวีด้วยฉะนั้นมันก็ต้องปรับปรับเปลี่ยนกันไปครับตาม
กับเอมมี่ได้มีโอกาสได้พูดคุยปรึกษาเรื่องทำอะไรบ้างไหม
ก็ก็มีฮะมีมีตลอดแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปรึกษากันเรื่องเกี่ยวกับ งานในวงการบันเทิงอย่างเดียวคือเราก็มีธุรกิจของเราอยู่แล้วครับก็เราเราก็เอาเวลาไปทำตรงนั้นด้วยครับ
อืม อืมพูดถึงพี่เอมมี่พี่ซีถอดใจหรือยังคะแฟนๆก็ยังรอลุ้นอยู่เรื่องน้อง
เรื่อง ท้องเหรอครับไม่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 ได้ถอดหรอกครับแต่หมายถึงว่าก็ก็เหตุผลเดิมๆเนี่ยนะครับที่ผมยังคงพูดเหมือนเดิมว่าเอ่อผมแค่ไม่อยากจะเป็นถ้าผมจะเป็นถ้าเป็นคุณพ่อคนผมอยากให้เวลากับลูกเต็มๆอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งณตอนนี้คือเรามีธุรกิจหลายตัวที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยครับตัวเขาเองด้วยนะฮะไม่ใช่ผมคนเดียว ก็อยากยังอยากให้เขา เอ่อเทิร์นตัวเองเป็นคุณแม่แบบ แบบสบายใจจริงๆโดยที่มันยังไม่ต้องไปกังวลเรื่องธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่จริงๆทั้งสองคนก็อยากมีอยู่ใช่ไหม
ก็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 เราก็คิดไว้ครับผมว่าครอบครัวมันจะก็ ถ้ามันจะสมบูรณ์แบบจริงๆมันก็คงต้องมีตัวเล็ก
อืม
ใจพี่เอมมี่ไปฝากไข่ไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หลายคน
ก็คิดไว้ครับแต่ว่าผมว่าก็ ก็เดี๋ยวว่ากัน
เออ
ครับ
แต่ว่ามีตรวจอะไรบ้างไหมอะพี่?
ตรวจครับมีตรวจอยู่ปกติเพราะว่าคุณเอมี่เขาต้องต้องคอย check up อยู่แล้วตรวจภายในอยู่แล้ว
หรือว่าเรายัง happy กับชีวิตคู่เราอยู่
ก็ส่วนหนึ่งด้วยครับที่เป็นแบบนั้นเพราะว่าเราทำงานเยอะอะไรเงี้ยครับฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะมีความสุขแบบโดยการที่ตัดเรื่องงานแล้วไปเที่ยวเลยก็มันไปได้เลยฮะมันไม่ต้องไม่ต้องมาคอยกังวลว่าแบบเออ
เลยเลยยังไม่
ต้องห่วงใครอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้น
หรือหรือสองคนทำงานหนักกันตลอดเวลาอยากจะแบบหยุดเป็นพักๆเพื่อแบบเออ
ผมว่ามันไม่ได้ไม่ถ้าถ้าสมมุติผมมองว่าถ้าผมพูดว่าทำงานหนักแสดงว่าผมไม่ชอบในสิ่งที่ผมทำ
อืม
นี่ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองทำงานหนักเพราะว่าผมชอบในสิ่งที่ผมทำผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
อืม
เออ
นะครับแต่ว่าถามว่ามีบางเวลาไหมที่รู้สึกว่าโอเคเฮ้ยมันเราเราทำงานเยอะไปไหมก็มีบ้างแต่ว่าผมว่าเรามีงานทำดีกว่าเราไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้คิดว่าเอ๊ะที่ผมทำอยู่เนี่ยมันหนักเกินไปอะไรเงี้ยผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
เออ ครับ
ครับ